สะกดให้ฟังด้ยค่ะเบอร์อะไรคะบอร์แอคเกแบกอ่านให้ฟัง,งสิคะาอังกฤษอ่านว่าอะไร This อะไรคะ This is a แบกอ่าข้อต่อไปค่ะ This นี่คืออะไรคะนี่คือกระทะ๋หนึ่งใบอ้าวเขียนเลยค่ะ กระทะภาษาอังกฤษอะไรคะเพอแแอตเพอแแอเนื้อ,อแ,แพนอ้าวเขียนเลยคะ่ะอ่านให้ฟังสิคะดิสได้ h i s This is a pen นี่คือกระทะหนึ่งใบ แพรกับเวแอนน์แวนรถตู <ấy> ้กอคือแอนเ์แคนกับบงแวร์แอนเ์แฟนเมอ์ค่ะเมอ์แอนเ์แมนผู้ผู้ชายแร์แอนเ์แฟนพัดลม 顶多。啊。Um. ไปเราเอาคางขึ้นค่ะ่ คางขึ้นค่ะใบรอ N C I L เพนอะไรคะเพนซิลดินสอเนซิลใบรอคาง ไปลอคลาง อ่านว่าอะไรคะอ่านด้วย t h i s, <Pen cil>. <S is put ให้หมดค่ะเขียนข้อต่อไปคะ่ะ ห่างหนึ่งนิ้วค่ะแดดแล้วก็ต่อด้วยอะไรครับ<อ>ไปเนาะบุก<อ>ค่ะไม่ใช่โน<อ>้ตบุก อ่าในฟังค่ะแดดอะไรแดดอีกอ่ะบุกนี่นั่นนั่นคือหนังสือหนึ่งหนใบหนึ่ง,หน,งหนึ่งเล่ม a p i n e a p p l e pineapple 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 orange orange pear Pine. pear strawberries strawberries watermelon watermelon peach peach cherry cherry grape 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 mango mango lychee lychee lychee, lychee. star Star fruit Star fruit Lemon Star fruit. Mm. Lemon Paitaya. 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 Tangerine Tangerine Kiwi fruit Kiwi fruit Pomegranate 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 Pomegranate. Perm. Pomegranate Durian Durian Mango steam, dog, dog, cat, cat. cat. ठीक บาริล้ออ่านใหม่ทีอะไร T W E บาริล้ออ่านใหมอะร T W T H R E E สาม B-W-O-2 s, s e v e v ไมบรอบพูดชัดๆนะคะ F O U R S ดังๆีรอ อสอออชชัดๆเข้าไ